ทำงานเกือบทุกวันแต่กลับบ้านทุกเดือนนั่นเป็นนโยบายตั้งแต่เป็นสามเณรสมปองนครไทยสงฆ์แล้วถึงจะเป็นพระมหาสมปองตาลับปุตโตก็แล้วแต่ ก็ยังนโยบายเดิมหนึ่งวันอย่างน้อยต้องกลับบ้านโยม พอไปปั๊บรถอีแต๊กรถอีแต๊กบ้านเรารถอีแตนรถอีแตนนะโยม เป็นรถอีแตนจริงนะไม่ใช่ว่าเป็นฮอนด้าซีวิคเครื่องอีแตนหรือว่าเป็นเฟอร์รารี่เครื่องคูโบต้าไม่ใช่นะจ๊ะ แม่คนที่นี่รู้ทุกเรื่องของเมืองไทยนะเนี่ย พอบีบแต่พี่วิเชียรปิ๊ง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 โชเฟอร์โชเฟอร์ผมจะแซงคุณนะครับคุณแต๊กครับคุณอย่าเลี้ยวมานะครับมันอันตราย คนบ้านนอกโยมเอ้ยขับรถที่เมืองไทยไปต่างจังหวัดอย่าระวังตัวเองระวังคนอื่น อยากเบรกก็เบรกอยากเลี้ยวก็เลี้ยว ไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยวโง่ๆ แต่เราสวย จู่ๆก็เลี้ยวมาโยมพี่วิเชียรก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาตมาก็เฮ้ยเฮ้ยนี่ท่านณรงค์ศักดิ์นั่งอยู่ข้างๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนกันวันนั้นไม่สมรวมเลยช่วงนั้นเป็นไงครับ ดูแล้วทนไม่ไหวใช่ไหมครับตามสบายครับผมว่าที่นี่เป็นร้านลาบแล้วกันทุกตามสบายเลยนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นแหม ก็เลยลงข้างทางตัดสินใจเลือกเลยเจ้าเสาไฟฟ้าต้นนี้ดีไหม หรือจะไปดูท้องไร่ท้องนาชาวนาลำบากยังไงหมื่นห้าสองหมื่นต่อเพียงแต่นโยบายเพื่อไทยจะโอเคไหม หรือว่าเราจะเอาป้ายบ้านหนองไผ่เลยดี คนเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฟังธรรมะมันจะไหลซึมซาบแอดเขาเรียกอะไรออสโมซิสเข้าไปจะได้แอบซอสแอบซอสมันมันมีหลายการซึมซาบ พี่วิเชียรอยู่กับอาตมามาสี่ปีก็เลยมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป อยู่ระหว่างท้องนากับถนน เมตตาค้ำจุนคนและโลกเข้าสู่ประเด็นแล้ว คุณยายจะไปวัด มีเมตตากับพระ กับน้องสามเณรแต่พอเห็นรถลงข้างทางคุณยายทักเลยเอาเอารถใครแล้วเนี่ยถนนมีทำไมไม่วิ่ง ไปวิ่งทางล่างทำไม เขายังไม่ได้ขยายสี่เลน ใจร้อนไปไหนเนี่ยเหรอปีหน้าเขาถึงจะมา ไม่ได้อยากลงมาโยมรถอีแต๊กมันตัดหน้ารถอีแต๊กรถอีแตนใครล่ะไม่รู้เหมือนกันโยมตอนเลี้ยวมันเลี้ยวช้าช้าตอนหนีมันหนีเร็ว มันหนีเร็วจริงนะ พอออกมาไม่เห็นแล้ว เมื่อกี้เลี้ยวเป็นนาทีเลย ถ้าเลี้ยวเร็วเราก็คงไม่เป็นอะไร คุณยายก็เป็นอะไรกันหรือเปล่านะอ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ามีแต่พระโยมมีแต่พระทั้งนั้นเลยบุญผ้าเหลืองคุ้มครองนะเอาเอาเอาพวกเราไปกันดีกว่าไม่มีใครตาย อ๋อนี่อุบัติเหตุที่คาดหวังความสูญเสียขนาดนั้น ชอบเสพสื่อแรงๆในประเทศไทยเราเนี่ย พอเราไม่เป็นอะไรก็เดินวนรถเราละโอ้ยแก่แล้วปีนี้อายุมากตายายฝ้าฟางหรือทะเบียนมันจางแล้วเนี่ยเหรอ คนไทยคนไทย ทะเบียนอะไรล่ะเนี่ยแทนที่จะมาเปิดประตูรถให้เรา ขอความเมตตาสักนิด แล้วค่อยถามเราได้ไหม เปิดเปิดไอ้บอกก่อนแล้วจะเปิดให้ ห้าหนึ่งหกห้าห้าหนึ่งหกห้า หกห้ามันออกไปแล้วเนี่ย งวดสิบหกกรกฎาคมมันออกหกห้า มันผ่านมายังไม่ถึงสองอาทิตย์มันจะเบิ้ลเลย รออีกคันหนึ่งดีกว่าเผื่อมีอีกคันหนึ่งมา คนไทยไม่เคยสิ้นหวัง เรามีความหวังทุกสิบห้าวัน วันที่หนึ่งเราซื้อพอออกมาไม่ถูกวันที่สองเราซื้อเลย รอไปอีกสิบห้าวันถึงวันที่สิบหกออกมาอีกไม่ถูกอีกเราซื้อวันที่สิบเจ็ดเลย ชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวัง อาจารย์สมปองทำไมไม่ห้ามเรื่องนี้ครับอาตมาไม่ห้ามคนซื้อหวยเพราะอะไรรู้ไหมแม่อาตมาแทงทุกงวด เทศไปแสลงใจแม่ มีเรื่องให้เทศมากมายอย่าไปเทศแสลงใจแม่เลยสมมติพรุ่งนี้หวยออกแม่อาตมาไปแล้วสมมตินี่เป็นกระป๋องแป้งไม่ได้ทาตัวนะจ๊ะยายตาเอาไปทาโคนต้นไม้ เอานิ้วขูดด้วยในขณะที่ขูดมีเสียงมาจากโคนต้นหมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ดูที่คนเราไม่มีดวงนะจะจะยังไม่ได้อีก แล้วก็มีอีกคันหนึ่งมาจริงๆ เป็นรถหน่วยกู้ชีพอบตหนองโพนงาม ยายเดินวนอีกแล้ว ภาษาราชการก็อ่านบนเจ็ดสามสาม ยายไม่อ่านบนอยู่ มาพิมพ์ติดกันอีกแกก็อ่านบนเจ็ดสามสาม นายกปูให้ห้าสามสาม อาตมาให้เจ็ดสามสาม ยังไงสามสามออกมาล่าสุดนายกปูให้อีกแล้วสองแปดนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบแปดเต็มเต็มอีกแล้ว บางคนถามมันล็อกหรือเปล่า พอกองสลากมันไม่ได้ล็อกหรอกครับมันก็เป็นไปได้ทุกคนทุกท่านนั้นเวลาเทศอะไรเวลาเนี่ยประสบอุบัติเหตุไม่เคยเจอก็เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยโยม ไม่รู้จะทำหน้าไงทำหน้าอย่างนี้เลยแล้วกัน คนอารมณ์ดีนะ ไม่เป็นไรก็เลยอารมณ์ดีทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นเวลาเทศอะไรมันต้องแมทกันหน้าตาจ้ะสมัยเป็นนักนักจะเป็นนักเทศเนี่ยเหมือนจอมยุทธเนี่ยบอกไม่ยมไปดูหนังจีนไม่ได้ไปสำนักนั้นสำนักนี้จริงๆชอบที่หลวงตาท่านเทศนะสมัยก่อนเป็นยุคที่หลวงตาท่านเทศเยอะเณรมันก็มีโอกาสได้เทศเทศตั้งแต่เป็นเณรซะเนี่ยข้างหลังก็เขียนป้ายไว้ธรรมะกับความกระตือรือร้น ตาท่านก็นั่งเทศเลย ญาติโยมทั้งหลาย ความกระตือรือร้นนั้น จะทำให้ชีวิตของเราเจริญ ถ้าใครไม่มีความกระตือรือร้นเอามันหลับตั้งแต่กระตือแรกแล้วครับหลวงตา เปลี่ยนสำนักเลยอันนี้ชอบหัวข้อสุดยอดความไม่ยึดมั่นถือมั่นโอ้โหโดนใจถ้าเทศหัวข้อนี้ได้ดีโยมต้องนิมนต์แน่ๆคิดอย่างนั้นนะตอนนั้นเป็นเณรญาติโยมทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราสักวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไป ลืมตาขึ้นมาย่ามหาย พอพอแล้วโยมเอวังก็มีด้วยประการชนิดเอ้าหลวงตาทำไมเทศจบเร็วจังเลยไปไหนรู้ไหมไปสอนอ โยมร้อยเวรครับหลวงตาครับใจเย็นครับเป็นพระเป็นเจ้าอย่าจะโคกโคกข้าครับสำรวมครับหลวงตาครับโอ้ยสำรวมไม่ได้หรอกย่ามหายย่ามหายย่ามหาย หลวงตาเมื่อกี้ผมเผอิญเดินผ่านไปได้ยินผมกำลังจะไปงานเกาหลีครับไปถึงห้องนี้ผมเลยมานั่งฟังได้ยินหลวงตาเทศเลยครับโอ้ยประทับใจมากอย่าไปคิดมากครับหลวงตาครับอะไรไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา บางอย่างมันก็เป็นของเรานะ มันยังไม่ถึงเวลาไป อาตมาไปทำไมจ๊ะ สิ่งที่เราต้องการเมตตาธรรมค้ำจุนคนและโลกหากเราหาจากที่อื่นไม่ได้หาที่ไหนก่อน เดี๋ยววันนี้ฟังอาตมาเสร็จกลับไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ กลับบ้านกลับบ้านเจอใคร อ่าแล้วแต่โยมแล้วกันจ้ะ กลับบ้านอาจจะเจอนายกรัฐมนตรียืนรออยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นท่านกงสุลใหญ่ไปยืนรอก็ได้ เจอคุณพ่อคุณแม่โยม อาตมากลับบ้านทุกเดือนโยมไปทำไมไปให้กำลังใจโยมพ่อโยมแม่แล้วก็ไปเอากำลังใจด้วยหลายคนสงสัยทำไมอาตมาอารมณ์ดีมีความสุขก็ดูหน้าตาพ่อแม่อาตมาสิโยม พ่อแม่ฮาขนาดนี้ ลูกจะไปโสกีได้ยังไง พ่อแม่อดทนลูกก็อดทนถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น ตาเอกยายตาลมีลูกทั้งหมดหกคนตอนแรกชายสามหญิงสามถูกหวยรวยเบอร์มีโรงสีมีลานมันรวยมากแถวโคราชเรียกเศรษฐี เด็กชายสมปองนครไทยสงฆ์เกิดมาเป็นลูกคนที่เจ็ดไฟไหม้บ้าน หมดเลยที่หามาหกคนแรก อุดหูเลยถึงจะเกิดใหม่ๆรู้เลยว่ายังไงก็โดนด่า นึกว่าแม่จะด่า positive thinking แม่คุยกับพ่อเฉยเลยพ่อลูกของเราคนนี้ต้องมีชื่อเสียงในอนาคตอย่างแน่นอนเลยพ่อทำไมล่ะแม่เพราะลูกเราคนนี้เกิดมาฮอตมาก ร้อนแรงถึงขั้นไฟไหม้บ้าน ขนาดบ้านเรายังเอาลูกเราไม่อยู่เลยพ่อ เราย้ายบ้านใหม่ดีไหมพ่อ เพราะว่าเราสร้างเราย้ายจังหวัดใหม่ด้วยพ่อแม่เลยย้ายจากโคราชไปอยู่ชัยภูมิเริ่มจนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เคยถามเด็กๆว่าที่เมืองไทยใครคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลกลูกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะยังไม่ใช่ลูกพระมหาสมปองค่ะอันนี้ไม่ถูกแต่ถูกใจมากเลยลูก เฉลยเลยแล้วกันนะคะ คนแก่คนเฒ่าปู่ย่าตายายเราคือคนที่ฉลาดที่แท้จริงที่สุดในโลกไม่เก๋าจริงไม่แก่นะโยม เห็นไหมข่าวที่เมืองไทยแม่ลืมปิดฝากระติกน้ำเด็กพุ่งเหลาลงไปในกระติกน้ำตาย นอนหมอบบ้านอาตมาเอิญนอนเมบ พลิกตัวกลับไม่เป็นแม่ลืมพลิกลูกลูกตาย กินลำไยกระโดดด้วยความน่ารักแบบเด็กๆติดคอตาย ลำไยฆาตกร ฆ่าเด็กดิ้นลงคอ แล้วไม่ลงด้วยมันติดที่คอป้า บางคนซิ่งมอเตอร์ไซค์เปรี้ยงไปแล้วคนแก่คนเฒ่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจึงมาถึงจุดนี้ได้แน่จริงแก่ให้ได้ พูดแล้วรู้สึกมั่นใจว่าพูดถูก อาทิตย์ที่แล้วผิดเลยจ้ะหนังสือพิมพ์ลงคนแก่คนเฒ่าอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีฆ่าตัวตายเยอะมากเพราะความหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวรู้สึกตัวเองอยู่คนเดียวลูกหลานไม่มาดูแลทำไมถึงฆ่าตัวตายหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวอาตมาไม่รู้ทฤษฎีนี้มาก่อนเลยนะเป็นคนเด็กมวยวัดแต่โยมไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหรอกแต่เผอิญเราทำถูกทฤษฎีเลยจ้ะไปพูดไปคุยกับพ่อกับแม่ล่าสุดแม่อาตมาเป็นเบาหวานอยู่ แต่ตั้งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทำไฮไลท์ผมขาวเล็กน้อย คนมันสดชื่นนะนะไม่ได้ทำนะมันงอกเองในธรรมชาติ แม่อาตมาไม่ไม่สนุกด้วยนะแม่ยิ้มอาตมาไม่ยิ้มด้วยแม่แม่เป็นเบาหวานทำไมโยมแม่เป็นแม่อย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว อำแม่อำแม่ แม่อำคืนนะสิไอเราก็นึกว่าจะอำแม่อยู่เห็นจบป สี่ เราก็ดูถูกจบปริญญาโทธรรมศาสตร์แม่จบแค่ป สี่ น่าจะเอาอยู่ทำไมแม่ต้องเป็นเบาหวานด้วยเป็นแม่เดียวก็ดีอยู่แล้วแม่อำคืนเลยไม่เป็นไรหรอกลูกมหาสมปองเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์แต่แม่ยกให้ ไปบรรยายโรงพยาบาลแห่งหนึ่งหมอขึ้นก่อนอาตมาแอบถามคุณหมอ เอ่อเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมใช่ครับพระมหาสมปองตัดแม่ตัดลูกกันทันไหมหมอ มันไม่ทันแล้วครับอาจารย์มันได้ตั้งแต่เกิดแล้วครับอาจารย์ครับ แล้วโยมที่ดูป สี่ ยังอำขนาดนี้พ่ออาตมาจบม สามโยม จะอำเก่งแค่ไหนตอนอาตมาอยู่ป สาม คิดดูเด็กป สาม เด็กไปไหนหมดเนี่ยเด็กนี่ไงคนนี้น่ารักน่ารักหน้าตาใสๆไร้เดียงสาตาใสอย่างกับตากวางโยมไปดูตาเด็กตาเขาจะใสเหมือนตากวางเพราะอะไรเพราะเด็กไม่ค่อยได้เห็นคนตีกันฆ่ากันทะเลาะกันอิจฉาริษยากันตาผู้ใหญ่ทำไมมัวรู้ไหมดูการเมืองทะเลาะทะเลาะกัน โอ้แล้วก็ดูเลยงเลยาอะไรโอ้โห อรุณประภัยคงไขนู่นนี่นั่นตาก็เลยขุ่นมัวโยมทุกคนทุกท่าน แต่รู้สึกหลวงพี่รู้ทุกเรื่องนะครับนะ แล้วอาตมาน่ารักน่ารักกับพ่อมาอำได้ลงคอสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้ว มาปากสัมภาปั๊บพูดจริงไม่ใช่เพราะแม่มันพูดถูกต้องทำไมแม่ต้องไปยอมเป็นเมียพ่อเด็กป สาม ไม่เข้าใจขึ้นป หก พ่อเล่นมุกเดิมดูที่จอแล้วจะหาโยมปีที่แล้วใช้ไหมใช้อีก สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วฮ่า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  ไม่มีอ่ะปีที่แล้วสบายใจ ไม่ซ้ำไปทุกเรื่อง สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วสวนคืนเลยเราฉลาดแล้วอยู่ป หก ไม่เป็นไรเมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกัน เราสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกันพ่อก็รักแม่เราก็รักแม่แย่งกันดูแลแม่นะ ตามหลักจิตวิทยาของโคเบิร์กโคเบิร์กมาบ่อยไหม มาบ่อย ลูกชายกับพ่อจะแย่งความรักจากแม่มาให้ตัวเองกลับจากโรงเรียนวางกระเป๋านักเรียนปั๊บอาตมาถูบ้านล้างชามโชว์แม่เลยส่วนพ่อก็ขายข้าวได้หมื่นห้าสองหมื่นต่อเกวียนตามนโยบายเพื่อไทย มีแม่แม่ก็หอมแก้มฟอดอย่าเพิ่งเชื่ออาตมามีโอกาสกลับไปทำสิ่งเหล่านั้นทุกคนทุกท่าน เมตตาธรรมค้ำจุนคนและโลก บิลเกตเศรษฐีไม่ขี้เหนียว บริจาคเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ทุกคนทุกท่านเขาบอกถ้าเอาเงินดอลลาร์ของบิลเกตที่บริจาคเขาบริจาคให้ประเทศที่ไม่มี Microsoft นะ คือเขาไม่ได้หวังกำไรไม่ได้หวังว่าจะทำให้อะไรเงี้ยเขาบริจาคจริงๆเลยเลือกเฉพาะประเทศที่แบบไม่ค่อยมีคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆยังไม่ค่อยมีระบบของเขาเขาจะได้ไม่ต้องไปเอากำไรจากตรงนั้นซึ่งเขาไม่เอาอยู่แล้วเอาเงินดอลลาร์เรียงกันก็บอกไปกับโลกกับดวงจันทร์ได้หลายสิบรอบ ใส่เครื่องบินโบอิ้งเนี่ยนะไม่รู้กี่สิบลำกว่าจะเต็มอยู่ ทำบุญเยอะมากยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดถ้าให้จะไม่อดถึงบทมันก็จะมาโยมไม่จริงไหมโยม ผู้ชายขี้โรคคนหนึ่งมีเงินสดมากกว่ารัฐบาลอเมริกาใครโยม สตีฟจ็อบส์ขี้โรคยังไงครับเขาไอมาตลอด ช่วงแรก <laughs> iPod เอาไว้ฟังเพลง หลังๆ <laughs> iPhone เวลาซื้อ iPhone ของสตีฟจ็อบส์ดูให้ดี Apple แหว่งซ้ายดูแหว่งขวา ถ้าแหว่งซ้ายไม่ใช่ของสตีฟจ็อบส์ เป็นของจีนแดง ฟังก์ชันเพียบแต่ใช้อะไรไม่ค่อยได้ ข้อดีคือมีทีวีให้ดูด้วย สองพัน กว่าบาทเอาได้ขนาดนั้นก็โอเคแล้วถ้าแหว่งขวาเนี่ยดูข้างหลังปั๊บแหว่งขวาอันนั้นของสตีฟจ็อบส์หลังๆเป็น iPad iPad หนึ่ง iPad สอง เก็บข้อมูลได้เนาะน้องอะไรนะน้อง น้องเบนก็มีน่ารักมากเลยทำนั่นทำนี่ได้ความรู้ด้วยอาจจะผ่อนคลายก็ได้บางทีเราทำงานเครียดๆมันมี Angry Bird นกขี้โมโหดึงปื๊ดหัวชนปั้งอิฐทับหัวแตกปุ๊บห้าพัน สักวันโยมจะเข้าใจ รวยโยมมีเงินสดมากกว่ารัฐบาลอเมริกาเพราะอะไรจินตนาการมีพลังกว่าความรู้ปีที่แล้วได้ดูปีนี้ไม่ได้ดูมันก็กระไรยุจินตนาการมีพลังกว่าความรู้จริงไหมโยม ความตายน่ากลัวไหมโยม อยู่ที่ไหนก็น่ากลัวยกเว้นไปสุโขทัยโยมจะไม่กลัวความตายแนะนำให้แวะหายใจไม่ออกบอกตาแดง ตาแดงเป็นชื่อเจ้าของร้านขายโลงศพ คิดว่าอาตมาไหมตอนแรกนึกว่าจบหมอขายถังออกซิเจนบ่แม่นไม่ใช่หายใจไม่ออกก็คือตายไอ้โทรไปบอกตาแดงแล้วแกจะส่งลูกน้องมารับอ้าวไม่มีโทรศัพท์ทำไงล่ะครับ เรามีโปรโมชั่นให้หายใจไม่ออกบอกตาแดง วันนี้ซื้อหีบศพหนึ่งใบแถมฟรีมือถือหนึ่งเครื่อง คิดได้ยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด ซีกซ้ายวิชาการหรือซีกขวาศิลปะ ตอนแรกอาตมาก็ไม่กล้าลงอายเอาแบบเปิดกระจกรถตู้เอากล้องดิจิมอนถ่ายมาสอนโยมดิจิตอลไม่น่ารักค่ะดิจิมอนน่ารักกว่าไม่เชื่อดูปากเขาดิจิมอน ไม่ใช่น่ารักธรรมดาด้วยนะน่ารักอ่ะ ถามว่าพูดแล้วอายไหมอาย แต่เห็นโยมมีความสุขก็พูดให้โยมหน่อยเห็นโปรโมชั่นอดใจไม่ไหวไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตัดสินใจลงไปมีส่วนร่วม ชอบอะ ชอบคนมีความคิดสร้างสรรค์ ความรู้อาจเรียนทันกันหมดอะไรเรียนรู้ไม่ทันกัน จินตนาการมีพลังกว่าความรู้ชีวิตเราเกิดมาเท่าไหร่เรารู้เหลือเท่าไหร่รู้ไหม ล่าสุดสตีฟ จ็อบส์ลาออกอย่างเป็นทางการจากแมคอินทอชในวัยอายุห้าสิบห้าเพราะว่า ไม่ค่อยสบายแล้วอาตมาเดาว่าเลยเขาจะเร่งทำบุญทำความดีให้โลกได้จดจำเขาไม่ให้แพ้บิลเกตเลยเพราะคนสองคนนี้เขาสนิทกันด้วย